ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Next Care
เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการกับช่วงคุณแม่มือหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกน้อย เช่นการหกล้มเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะดูแลเอาใจใส่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ควรที่จะทำความสะอาดแผลอย่างถูกต้องด้วยค่ะ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณแม่ณภัทรนะคะ จะมาเล่าเหตุการณ์ที่ลูกน้อยเจออุบัติเหตุ แล้วก็เคล็ดลับในการดูแลรักษาทำความสะอาดแผลที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ณภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนเล่าถึงเหตุการณ์น้องไปหกล้มเหรอคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ก็คือต้องขอบอกก่อนว่าช่วงนี้น้องแบบซนมาก
ค่ะ อืมกี่ขวบแล้วคะนั่นแหละ
สองขวบค่ะ คือซนมากๆแม่ห้ามเขาก็ไม่ฟังค่ะแล้วเขาก็ชอบเล่นซนทั้งวันแบบเนี้ยค่ะค่ะก็อย่างล่าสุดนี้แม่พาเขาไปวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็วันนั้นพอดีว่าไม่ได้เตรียมตัวก็เลยคือใส่กางเกงขาสั้นไป
อื
ค่ะ
ม
ก็เลยบอกเขาว่าวันนี้คืองดเล่นเนาะคือว่าแม่ไม่ได้เตรียมพร้อมกางเกงขายาวมาให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อย่างที่บอกคือเขาเขาไม่ฟังเราอยู่แล้วเขาก็วิ่งปรู๊ดของเขาไป
อือฮึ ค่ะ
เราก็ตะโกนไล่หลังว่าเออวิ่งช้าๆนะลูกเดี๋ยวจะล้ม
ค่ะ
ค่ะก็แค่นั้นแหละไม่ถึงสามนาทีอะค่ะ ก็คือว่าใช่ก็คือว่าร้องจ้าขึ้นมาแม่ก็เออวิ่งไปดูก็ปรากฏว่าเข่าแตก
ยังไม่ทันขาดคำอืม อืม โอ
นิดห้น่อยแล้วก็มีเลือดซิบๆอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็เราแม่ก็จัดการพากลับบ้านไปปฐมพยาบาลกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำบ่อยมากเหมือนกันปฐมพยาบาลก็คือว่าค่ะก็คือว่าขั้นแรกแม่ก็จะใช้น้ำเกลือ
ค่ะเหมือนกัน <laughs> อ่า
สำหรับล้างแผล
ค่ะ
ล้างบริเวณแผลนะคะแล้วก็จะใช้ผ้าเช็ดบริเวณแผลให้แห้งเพื่อลดการติดเชื้อ
ค่ะ อือฮึ
หลังจากนั้นก็จะใช้ยาสำหรับทาแผลสด
อืม
ทาบางๆบริเวณแผลอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็จะ
ค่ะ
ปิดด้วยพลาสเตอร์ยา
ค่ะ
ค่ะเพื่อป้องกันพวกฝุ่นละอองพวกเชื้อโรคเข้าสู่แผลเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมแต่ก็มันเป็นธรรมดาของลูกวัยนี้นะคะเขาจะแบบต้องการที่จะเรียนรู้โลกภายนอกเพียงแต่ว่าเราจะต้องคอยระวังอาจจะต้องเตรียมความพร้อมแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดให้ถูกต้องนะคะแต่ที่สิ่งที่เห็นมากที่สุดเลยเดี๋ยวบางทีเด็กหกล้มเลือดไหลเนี่ยสิ่งแรกที่คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรรู้ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เขาไปเป่าแผล
อ๋อ
เพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วน่าจะเป็นการปลอบประโลมให้ลูกหยุดร้องไห้มากกว่าที่จะหวังว่าเลือดจะหยุดไหล
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยหารู้ไหมว่าการเป่าแผลเนี่ยบางทีอาจจะทำให้แผลนั้นติดเชื้อแล้วก็อักเสบได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
บางทีเชื้อโรคของเราอาจจะไม่รู้นะคะทางที่ดีทำขั้นตอนแบบที่คุณคุณแม่ณภัทรแนะนำจะดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์เป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ความรู้ให้กับคุณแม่ทางบ้านด้วยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทางรายการก็มีหนังสือจากสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊กส์มอบให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ